อายอสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนใช้เครื่องซีลสูญญากาศนะคะ รุ่นนี้มีความพิเศษมากๆเลยนะคะ สามารถที่จะซีลได้ทั้งแบบสูญญากาศ แล้วก็แบบซีลร้อนธรรมดานะคะ เดี๋ยวเราจะมา test กันนะคะว่า work หรือไม่นะคะ พอเสียบเสร็จปุ๊บเราก็จะเห็นสถานะไฟขึ้นมาแบบนี้นะคะ ในเซตนะคะก็จะมี
สิบสิบห้าสิบห้า
ถุง ซีลสูญญากาศแถมมาให้ด้วยนะคะ สามารถนำมาใช้งานได้ทันที วิธีการซีลก็ง่ายมากๆเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็ใส่ของที่เราต้องการจะซีลนะคะลงไปในถุงนะคะ แล้วเราก็เปิดเครื่อง แบบนี้ แล้วเราก็วางปากถุงนะคะ ให้อยู่บริเวณร่องแบบนี้นะคะ แล้วก็ปิด เสร็จแล้วก็ล็อกด้านข้างสองฝั่งแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะมีสองปุ่มนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการซีลแบบสุญญากาศก็ให้กดปุ่มไฟสีเขียวด้านบนนะคะ ถ้าต้องการแบบซีลร้อนธรรมดาก็ให้กดที่ด้านล่างแบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมา test ซีลสุญญากาศกันก่อนเนาะ พอเราวางได้แบบนี้ปุ๊บ เราก็กดเลย ในขณะที่เครื่องทำงานนะคะ เราก็รอนะคะ รอจนกว่าที่จะขึ้นไฟเขียวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็แปลว่าเครื่องทำงานเสร็จเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วจ้า เปิดได้เลย เฮ้ย นี่ นี่นะคะ ก็ซีลติดเลยนะคะ แล้วก็เป็นแบบสุญญากาศแบบนี้ก็สามารถที่จะเก็บแล้วก็ถนอมอาหารได้ ทีนี้เราก็จะมาซีลแบบธรรมดากันนะคะ เราก็ใส่ของเข้าไปในถุงซีลแบบนี้นะคะ แล้วก็วางลงไปลักษณะแบบเดิมเลยนะคะ แล้วก็ปิดลงมา ล็อกเหมือนเดิมนะคะ แล้วเพื่อนๆก็แค่กดปุ่มสีใสๆเพื่อให้ไฟแดงขึ้น เดี๋ยวไปพากเอาละกัน
ให้อีมันไปพากเอา
เดี๋ยวพี่ทำให้ก็ได้
แค่แยกเสียงกับไฟล์
แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย
ก็แหกถุง
นี่
Very good.
very good เสร็จแล้ว